สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในแต่งตัวสายฟรีใน Brookhaven กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแต่งเป็นเหล่า Cameraman กันนะ เราก็จะเริ่มจากการแก้ผ้าไม่ใช่ เราจะเริ่มจากการถอดชิ้นส่วนบางส่วนในตัวของเราออกนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวเลข Catalog ID 14122392788 ลงไปค่ะ เราจะได้เสื้อสูทสีดำมานะคะ เป็นชุดของ Cameraman ค่ะ แล้วก็ต่อไปพิมพ์ตัวเลข 14184400696 ลงไปอีกทีค่ะ เราก็จะได้กางเกงสูทสีดำของ Cameraman มา แล้วเราก็จะมาพิมพ์ search ที่ All Accessory กันต่อค่ะ เราจะพิมพ์คำว่า Cameraman ลงไป มันก็จะขึ้นหัวกล้องมาเยอะแยะเลยค่ะ ให้เราเลือกอันที่เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอหาแป๊บนึง เนี่ยแหละ เราก็จะเลือกหัวแบบนี้ค่ะ มันจะเป็น Titan Cameraman เวอร์ชันอัปเกรดของตอนที่ 69 นะคะ แล้วก็ใส่ jetpack เพิ่มลงไปด้านหลังด้วยค่ะ โอ้โห jetpack ใหญ่มากเลยแหละ ดูดิ ใหญ่กว่าตัวคนใส่หลายเท่าเลยนะเนี่ย แล้วเราก็จะใส่ปืนนะคะ หรือว่ากระบอกปืนเนี่ยลงไปข้างหลัง2กระบอกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเลือกใส่หัวไหล่ที่เป็นกล้องค่ะ มันก็จะเป็นกล้องสี่เหลี่ยมที่มีทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา แล้วก็ต่อไปก็เลือกใส่ป้อมปืนแบบที่หันมาข้างหน้า ซึ่งก็มีแบบทั้งข้างซ้ายแล้วก็ทั้งข้างขวาเลย แล้วก็มาพิมพ์ที่ accessory ต่อค่ะ เราจะพิมพ์ C จุด D จุดแล้วก็ U ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่เกาะบ่าเพิ่มค่ะ เกาะบ่าเนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ เราจะใส่ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนโมเดลค่ะ ให้เป็นโมเดลตัวใหญ่ๆนิดนึงนะคะ จะได้ดูบึกบึนนะ แล้วก็เปลี่ยนสีผิวค่ะ ให้เป็นสีดำให้หมดเลย แล้วหลังจากนั้นเราจะมาพิมพ์ที่ Catalog ID กันต่อค่ะ ใส่ตัวเลข 14468432639 ลงไปนะคะ เราก็จะได้คอพลังงานตรงหน้าอกมาใส่ค่ะ โอ้โห ดูดิ คอพลังงานอันใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยอะพลังงานต้องทรงพลังเหนียมๆมาแหละ ยิงคอพลังงานออกไปทีนึงเนี่ย น่าจะถล่มทลายเลยละมั้ง แล้วต่อไปก็ใส่ตัวเลขที่ Catalog ID 15583259282 ลงไปอีกทีค่ะ เราจะใส่ออร่าสายฟ้าให้กับคอพลังงานบริเวณหน้าอกของเขานะคะ มันก็จะดูชัดๆๆหน่อยนะ เข้ากับเอฟเฟกต์ที่มีเลยแหละ และตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็น Titan Cameraman Upgrade เสร็จแล้ว พร้อมที่จะออกไปซ่าแล้วล่ะพวกเรา
จะไม่ทันแล้ววันนี้เรานัดสาวสวยไว้นี่นะแย่แล้วแต่งตัวใส่ชุดอะไรไปหาสาวดีนะวันนี้ ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามา search ที่ All Accessory ว่า Speaker Man หัวเต็มเลย ถ้าอย่างนั้นเอาหัวนี้ก็แล้วกันหัว Speaker Man แบบมี headphone หูฟังด้วยเนาะอ้าวเฮ้ยลืมเอาหัวเก่าออกโปจิตะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะแป๊บหนึ่งไปหาสาวแป๊บโอเค เริ่มหล่อละหัวเหลี่ยมเลย แล้วก็เรามาเปลี่ยนเสื้อกันดีกว่า search ที่ Roblox Catalog ID ว่า 14137004642 ก็จะได้เสื้อเกราะของแมนดาโลเรียนมา โอ้โหวันนี้เน้นถึกจะโดนเสาตุ้ยท้องหรือไงกันเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเป็นลาย 13791506319 ก็จะได้เสื้อสูทผูกเนคไทสุดหล่อมาเอาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งบัง แต่กางเกงมันยังขาดอยู่เลยนะ เปลี่ยนกางเกงด้วยดีกว่า 0651669ได้กางเกงที่เข้าชุดกับเสื้อมาแล้วเป็นยังไงล่ะหล่อเปล่าหล่อใช้เล่นนะเราเนี่ยแต่มันยังโล่งๆไปหน่อยนะถ้าอย่างนั้นเรามา search ที่ All Accessory ว่า Skibidi Titan Jetpack ถ้าอย่างนั้นพี่เคนเลือกเป็น Jetpack อันนี้ก็แล้วกันใหญ่กำลังดีนะเดี๋ยวไปหาสาวสายนะต้องรีบบินไปหาแล้วแล้วก็เปลี่ยนสีตัวละครเป็นสีดำด้วยถุงมือของเราจะได้เป็นสีดำนะโอเคสาวสวยอยู่ทางไหน Speakerman กำลังไปหาคุณแล้ว
วัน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 พุ่นพุ่นต้องรีบไปรับหนุ่มซะหน่อยละไม่ได้เจอหนุ่มหลายวันไม่รู้ว่าหนุ่มเขาจะเป็นยังไงมั่งฮะใครอะคุณอ๋อ 10 บาทโลกเพ่ 10 บาทโลกเพ่
เอ้า มาแล้วเหรอ ยืนรอตั้งนาน
หน้าปากซอย10 บาทนะโลกเพ่ไปเปล่า
อ๋อมันจะไหวไหมล่ะเนี่ย มอไซค์คันติดหนึ่ง
<laughs> นั่งได้2 คนเลยนะจะพาไปนั่งเรือเล่นเอาเปล่า
เอาเป็นไงบ้างอ่ะ โควิดหายยังอ่ะ
ยังไม่ค่อยดีเลยเสียง <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าที่เลยนะโลกแพร่เดี๋ยววันนี้จะพาโลกเพ่ไปนั่งเรือนะไปเปล่า
ไปดิไปเที่ยวด้วย
ไปก็ขึ้นรถเลย
แล้วจะเอาโควิดมาแพร่ใส่พี่เคนไหมเนี่ย
มันจะติดกันได้ไงล่ะมันอยู่ในเกมนะ
อ้าวนึกว่ามันวิ่งทางสายแลน
เราต้องแยกให้ออกนะระหว่างชีวิตจริงกับชีวิตในเกมนะ
แล้วนั่นท่าขับมอเตอร์ไซค์อะไรนั่นน่ะท่าน้ำท่วม <laughs> ขาไม่ถึงพื้นนะเราน่ะ
ท่ายากท่ายาก <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ยังไงขาไม่ถึงที่เหยียบ
นึกว่ากลัวเท้าเปียก
แล้วเราจะเบรกยังไงเนี่ยโลกแพ้
เบรกด้วยเบรกด้วย
เราลงน้ำมาดีกว่าโลกแพ้
อ้าวเฮ้ย <laughs> เปียกหมดแล้วเนี่ย
แบบว่ารถเรามันสะเทินน้ำสะเทินบกอยู่แล้วแหละนี่ไงขอนำเสนอเรือยอชต์ใหม่ของเรา
โอ้โหไม่เจอกันแป๊บเดียวนี่แอบไปถอยเรือลำใหม่มาแล้วเหรอ
โอ้โหหรูหราหมาเห่าชะมัดเลยล่ะดูดิ
ว้าดูท่านั่งสิไขว่ห้างด้วย
โอ้ท่านั่งจับเจ้ามากเลยอ่ะไหนดูดิตรงนี้เป็นโต๊ะรับแขกเหรอแล้วเป็นโต๊ะอาหารด้วยเหรอ
ว้าวเหมือนโต๊ะอาหารญี่ปุ่นเลยมีซาซิมิกินไหม
เราจะต้องดูซิว่าเรากินอะไรได้มั่งรู้สึกว่าจะวางบนโต๊ะไม่ได้นะ
โอ้กำลังหิวเลยอ่ะไม่เห็นมีอาหารมาต้อนรับแขกเลย
เขาบอกว่าให้แขกพกมาเอง
อ้าวเฮ้ย
<laughs> มาดูข้างในดีกว่าตรงนี้มีบาร์น้ำด้วยนะอะไรมาเลยเดี๋ยวแจกน้ำฟรีอยากกินน้ำสมูทตี้หรือเปล่าเดี๋ยวทำน้ำสมูทตี้ให้กินนะเอาน้ำอะไรดีเอาเป็นโอวัลตินเย็นก็แล้วกันนะโอวัลตินสมูทตี้
ไหนขอแก้วหนึ่งครับอ้าวเฮ้ย
นะคะชิมกัน
เดี๋ยวเอามาให้แขกกินไม่ได้เอาไปกินเอง
รสชาติใช้ได้อยู่นะ
หยุดกัน
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ลองชิมดูลองชิมดู
หมดกันโอ้โหดูดิเหลืออยู่ครึ่งแก้วเนี่ยเหลืออะไรให้เรากินแล้วเนี่ย
<laughs> แน่ๆเดี๋ยวเราจะไปวาง prop กันด้วยนะเดี๋ยวเราไปวางบนเกาะกันดีมากรู้สึกว่าใน map นี้เขาอัปเดตให้วาง prop ได้เยอะขึ้นด้วยนะโอ้โหข้างล่างมีพิซซ่าให้กินด้วยเหรอใครมาอบพิซซ่าทิ้งเอาไว้อ่ะ
ว้าวสุดยอดเลยอุ้ยชีสยืด
ฮะมีชีสยืดด้วยเหรอนึกว่าน้ำลายยืด
และว่าน้ำลายอ้อมมายี่
ใช่แล้วน้ำลายเขาเองแหละเอาละพี่เคนขึ้นมาข้างบนอีกรอบเราไปดูห้องนอนดิมีห้องนอนด้วยเหรอ
ว้าวมีห้องนอนของแขกด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โหเตียงใหญ่มากเลยอ่ะมี 2 เตียงพอดีเลยนะนอนได้ 2 คนพอดีเลย
สบาย นอนไปก็กินไปด้วยงำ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 อร่อยจุงเมย
มันไม่ติดคอใช่เปล่า
<laughs> ชีสติดคอนะ
มาทางนี้ทางนี้เราสามารถส่องดูวิวข้างนอกบ้านได้ด้วยนะ
แต่รู้สึกว่าพี่เคนจะตัวเตี้ยไปนิดนะมองแล้วไม่เห็นเลยอะ
แต่เขาเมาคลื่นมากเลยตอนเนี้ยอันนี้ห้องน้ำเหรอโอ้โหห้องน้ำรู้สึกมันจะอึดอัดนะแต่เข้าได้ทีละคนนะ
แล้วน้ำมาจากไหนอ่ะ
ก็สูบมาจากท้องทะเลไงล่ะ
อ้าวเฮ้ยแล้วอาบน้ำไงมันไม่เค็มตายอ่ะเนี่ย
อ๋อมันก็จะเค็มๆนิดนึงอะขี้เกลือติดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยมาดูดิด้านหน้าของเรือ ว้าวเหมือนไททานิกเลยอะดูดิ
สุดยอดเดี๋ยวไม่เหมือนก็ดีนะ
เนี่ยเราสามารถดูวิวได้ด้วยนะเฮ้ยวิวดีวิวดีข้างบนนี่สำหรับคนขับเรืออ๋อมีมอนิเตอร์พร้อมไหมนะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
เมาเรือ หงายเก๋ง
โอ้โหดูท่านอน <laughs> เดี๋ยวไปนอนบ้างดิ
ท่าไม่ไหวแล้ว
นี่ข้างบนมีแคมป์ไฟด้วยนะเอ้ยอันนี้หรูหราโอ้โห
อ๋อ ท่านั่งแบบผู้บริหาร
โอ้โหนั่งแบบประธานบริษัทนะเราน่ะ
ว้าหล่อไหมล่ะ
นี่เขานั่งขัดสมาธิด้วยนะ
น่าเป็นคนเรียบร้อยเชียวเอาเฮ้ย
โอ้
นั่นมันท่าอะไรนะ
อันเนี้ยเหรอท่าเมาเรือไงล่ะ
เมายาคูแน่เลย ว้าสบาย
อันนี้ท่านี้ยังดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยนะ
เรือลำนี้ดีจุงเบย
นั่งเป๊ะจุ้ยมากเลยแหละ
ไปได้เวลาเอาเดินทางกันแล้ว
ถ้าจะออกเดินทางแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ปิดเปิดไฟได้เหรอเราไปเกาะร้างกันดีแม่
เกาะร้างเหรอเกาะไหนอ่ะ
ใช่เราจะไปแต่งเกาะที่นั่นไงไปลองวางพ็อปแต่งเกาะที่นั่นยังไงล่ะ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเกาะข้างหน้านู่นออกเดินทางได
ไปแล้วโลกแพทย์ซิ่งอะโลกพี่โลกพี่บวกไม่ให้มันเร็วกว่านี้ได้มากสัก 70อะได้เปล่า
้ โอ้โห นี่มันก็สุดแล้วนะเนี่ยโยกคันเร่งไม่ถึงเลย
เอาสัก70ได้ไหม
ลำมันใหญ่อะต้องใจเย็นๆนะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะมิดไม่เนี่ยโลกพี่ขับแบบเนี้ยมันก็ไม่ถึงสักทีอะดิ
ออกเดินทางไปไกลลายได้
คงจะไม่ถึงแกลายคงจะแก่ตายก่อนอะ
เฮ้ยอย่าบังบังทำไมเนี่ยมองไม่เห็น
<laughs> นั่นไงลูกเพ่ก่อร้างอยู่ตรงนั้นลูกเพ่ไปจอดเลย
เฮ้ยจริงด้วย
แต่ว่าบ้านมันแพงนะลูกพี่ถ้ายังไงระวังแต่พอบดีมาก
ไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากนะถ้าเขาขายแพงแล้วก็เราก็ยึดเลย
ฮะเรายึดเกาะเลยเหรอ
นั่นแหละพุ่งมาเลยโค
โอ้ เบรกด้วยโอ้
มครูดคลาดครูดครูด
อันนี้คือติดต้นมะพร้าวใช่เปล่า
อ้าว ไหนเก่งแล้ว <laughs> เอาตื่นก่อนตื่นก่อนเดี๋ยวช่วยปั๊มหัวใจกัน
โอ้มีเหยียบซ้ำอีก
นี่ปั๊มหัวใจด้วยฝ่าเท้า ตื่นเร็วตื่นเร็วฮึบฮึบฮึบนี่นะเหยียบเลยฮึบฮึบ
เอ้ยเดี๋ยวคนน่ะไม่ใช่ช้าง <laughs> คนน่ะไม่ใช่ช้างจะได้กระทืบปั๊มหัวใจแบบนั้นน่ะ
อ้าวแต่ก็ใช้ได้นี่ตื่นด้วย
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยไอ้เจ้า Speakerman อันนี้เรามาดูนี่อันนี้เรากำลังลองวางเก้าอี้นะเก้าอี้ก็เปลี่ยนได้หลายแบบไปล่ะดูดิ
ว้าวเก้าอี้อัปเดตใหม่นี่นะ
เอาเก้าอี้แบบไหนดีที่เข้ากับชายหาดอ่ะเก้าอี้แบบเมื่อกี้ดีมาก
แบบนี้ไงนั่งด้วยกันได้ทั้งคู่ด้วย
แบบนี้ก็นั่งสบายดีนะดูสิวางกลางชายหาดเลยนะ
วิวดีจุงดูดิเห็นแต่ต้นไม้ <laughs> ทำไมหันวางไปทางนี้เนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย
เพราะว่าตรงนี้จะวางตู้ยังไงล่ะ
เฮ้ยมีตู้เก็บของด้วย
ตู้ก็เปลี่ยนได้หลายแบบหลายสีหลายสไตล์นะเอาเป็นสีไหนดีอ่ะ
ว้าว ยังกับตู้จากอีเกียเนี่ย
<laughs> เฮ้ยสีน้ำตาลกับสีขาวก็สวยนะ
นี่เป็นคนขายตรงวะเนี่ยถึงแบกตู้มาด้วยเนี่ย
เขาให้วางพับได้หลายอันแล้วนี่ก็คือโต๊ะไว้ปิกนิกก็ได้นะโลกแพร่
โอ้ท่าทางนั่งสบายนะอุ้ยมีโต๊ะโมเดิร์นด้วยเหรอ
นี่โต๊ะนี้ก็สวยใช่มีดอกไม้ให้ใส่เลยนะ
ว้า Speakerman ชอบโต๊ะนี้
แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับชายหาดและทะเลแสนงามของเรานะโลกแพร่
โต๊ะนี้คุ้นๆนะเหมือนอยู่บนเรือนะ
นี่อันนี้เหมาะสุดเลยเพราะว่ามีร่มกันร้อนด้วยแหละ
โอ้พอดีเลยกำลังร้อนพอดีเลยขอบคุณนะรู้ใจจุงเบย
เดี๋ยวตัวดำหมดไม่ได้ทาครีมกันแดดมานะ
แต่ตอนนี้ก็ดำยังไม่รู้จะดำไงเนี่ยทั้งดำทั้งเทานะ
อันเนี้ยเหรอ อันนี้มันดำแต่กำเนิดเลย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เตียง
โอ้ย มีเตียงด้วยเหรอ
นี้ก็เปลี่ยนได้หลายแบบนะอ้าว
สบายโอ้ยกำลังง่วงเลย
นอนแล้วเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งนอนดิ
อ้าวเฮ้ยเอื้อเอื้อออกกิ้งช่วยด้วย
จะเปลี่ยนให้ดูว่ามันมีเตียงหลายแบบเปลี่ยนเป็นเตียงคนไข้ก็ได้นะ
แล้วมันมีระบบดีอัตโนมัติด้วยเนี่ยอ๋อเดี๋ยวก่อนพี่เคนยังไม่ป่วยไม่ต้องการถุงน้ำเกลือ
อันนั้นมันเตียงคนป่วยนี่มันเตียงเอ็กซเรย์
อ้าวเฮ้ยเฮือเฮือเฮือโอ้ไปอีกแล้ว
แล้วเอาเตียงแบบไหนดีอ่ะเอาเตียงแบบสามารถจะนอนดูวิวได้อะไรอย่างงี้มะ
<laughs> นี่มันอะไรเนี่ย เตียงผ่าตัดหรือเตียงทำฟันกันแน่เนี่ย
อันนี้มันเครื่องตรวจชีพจรนะเปล่าอ่ะ
โอ้เดี๋ยวยังไม่ตายเดี๋ยวก่อน <laughs> ใจเย็นก่อนนะ
<laughs> ยังไม่โคม่าและนี่คือที่ออกกำลังกายออกกำลังกายไปด้วยท่ามกลางทะเลแล้วก็หาดทรายแสนสวย
โอ้โหอย่างนี้ต้องซิกแพคขึ้นแน่ๆเลยอ่ะฮึบอ่ะเฮ้ยจ้าฮึบอ้าว
ไอ้เนี่ยเปลี่ยนเป็นดัมเบลได้แล้ว
เฮ้ยหนอนี่ยกได้ฮึบเอ้ยฮึบ
อันนี้แป้นบาสเกตบอลเข้ากันมากกว่านะ
ฮึบ ว้าวไหนลูกบาสอ่ะ
รู้ป่ะไม่มี
อ้าว จะเล่นยังไงชุดไททันคาเมล่าลงไปในห่วงแทนได้ไหม
<laughs> เฮ้ยดีนะจับเพื่อลงห่วงดีมากแล้วนี่ให้เคนเห็นเป้าใบพัดน่ะมันเปลี่ยนแสงได้
ว้าวสีสวยจุงเบย
เปลี่ยนสีได้ด้วยนะมันเป็นเสาเลยนะ
มันวิบวับวิบวับวิบวับ
เหมาะสำหรับแบบจะตกแต่งในเวลากลางคืนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ตรงนี้วางทีวีได้
อ๋อนี่เรามาเที่ยวหาดทรายกลางทะเลแบบนี้ยังเอาทีวีมาดูด้วยเหรอ
ว่าแต่จะเอาไฟฟ้าตรงไหนล่ะ
น่าดิ
เราชาร์จแบตมาแล้วใช่ไหม
สัญญาณก็ไม่มีเนี่ย <laughs> มีอินเทอร์เน็ตทีวีไหม
นี่เอานี่ดีกว่านี่โต๊ะคอมเอามานั่งทำงานท่ามกลางชายทะเลแล้วก็หาดทรายแสนงามของเรายังไงล่ะ
ว้าว ไหว่าทำงานล่ะมาถึงทะเลแล้วก็ต้องเล่นเกมสินี่ไงเปิดเป็นเจ้านูบใน Roblox ด้วย
เป็น prop ในฝันของเราเลยนะที่ได้แบบมาทำงานกลางชายหาดและทะเลแบบเนี้ย
สุดยอ ด
แต่ว่าชีวิตจริงแบตมันน่าจะหมดซะก่อนนะ <laughs> แล้วก็ป้อมปืนเอาไว้ปกป้องเกาะของเรานะ
เอาเฮ้ยเอาไปยิงใครเนี่ย
น่าจะยิงไม่ออกกระสุนด้าน <laughs>
ซะงั้นน่ะ
โอ้ยแต่ว่านั่งได้นะดูดิว่าเล็งได้แต่ว่ายังยิงไม่ได้อะเปล่า
อย่าหันมา
ยิงแล้วลูกกระสุนไม่ออก <laughs> เราสามารถหมุนกระบอกปืนได้ด้วย <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็แต่งตัวใน
อย่าหันมาทางนี้หันไปทางอื่นเดี๋ยว อย่าหันมาทางนี้
Brookhaven ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบเล่น Brookhaven แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย